ก่อนที่จะตัดสินใจต่อเติมบ้านเนี่ยทางเราก็มีการหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งนะคะ จาก YouTube จาก Facebook แล้วก็จากหลาย ๆ เจ้านะคะ จนสุดท้ายเนี่ยก็จะชอบผลงานของทาง MASTER HOME อะค่ะที่ว่าดูแล้วมันน่าจะเข้ากับทางบ้านเรา ก็เลยตัดสินใจเลือก MASTER HOME นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาก็คือสมเหตุสมผล มีการแบ่งจ่ายเงินงวดหลายงวดค่ะ แล้วก็เป็นการแบ่งจ่ายเงินงวดที่ยุติธรรม มีการรับประกันผลงาน 1 ปี การรับแบบ 3D เนี่ยทำให้เราอะ ตัดสินใจง่ายขึ้นเลย เพราะว่าเราจะเห็นรูปแบบของครัวหรือว่าพื้นที่จอดรถเนี่ย ได้ชัดเจนมากแล้วเราต้องการปรับแก้ข้อมูลเนี่ยบริษัทก็คือปรับให้เราพร้อมปรับให้เราตลอดเวลาจนเป็นที่พอใจค่ะ Project Manager นี่น่ารักมากเลยนะของเราคือคุณเต้ยนะคะ ก็คือมาสำรวจหน้างานแล้วก็รับความต้องการไปใช่ไหมคะแล้วก็กลับไปออกแบบ 3D มาให้เรานะคะ แล้วก็มีการปรับใน 3D อีกให้ตรงกับงบประมาณที่เรามีอยู่ สมมุติว่าแบบมันอาจจะสูงไปก็มีการปรับเปลี่ยนแบบ ซึ่งพอปรับออกมาแล้วเนี่ยดีกว่าที่ลูกค้า กำหนดไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ Project Manager เนี่ยก็คือพาไปเลือกสินค้าด้วยกัน ก็มีการให้คำแนะนำกระเบื้องหรืออะไรอย่างเงี้ยวัสดุต่างๆเนี่ยดีกว่าที่เราจะไปหาเอง ทีมช่างมีฝีมือทำงานละเอียด สุภาพเรียบร้อย แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของลูกค้านะคะ ว่าจะให้ปรับตรงไหนอะไรเนี่ยก็ยินดีที่จะ ปรับตามแล้วก็ถ้าเกิดว่าความคิดเห็นของลูกค้ามีเพี้ยนอะไรหน่อยนึงเขาก็มีแนะนำได้ ทีมช่างเนี่ยเขาเก่งนะคะ เราสื่อสารกับเขาหรือว่าโฟร์แมนอาจจะมีการสื่อสารกับทางทีมช่างนะคะ โดยที่ว่าเราก็เข้ามาแล้วไม่ได้เจอกันโดยตรงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็คือน่ารักทุกคนสุภาพเรียบร้อยนะคะเราสามารถที่จะติดต่อแล้วก็คุยกับเขาได้ถึงแม้ไม่เจอตัวทำงานไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว จะมีการอัปเดตให้เห็นสม่ำเสมอค่ะ คุณภาพงานเนี่ยตรงตามความต้องการของทุกคนในบ้านเลย คืองานออกมาดีเรียบร้อย สวยงามค่ะ ขอให้บริษัทเนี่ยนะคะ เติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะ มีลูกค้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากลูกค้าท่านที่กำลังคิดจะต่อเติมครัวหรือว่าพื้นที่จอดรถเนี่ย ฝากพิจารณาผลงานของ MASTER HOME ไว้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกท่านเลย ที่ให้การสนับสนุนให้การ support เนี่ยจนผลงานออกมาเป็นที่พอใจ ของเราทุกคนเลยค่ะ